ตอนนี้อยู่กับรายการครัวของเราเย้
ครัวของเรา
มาแล้ว วันนี้เราจะมาสอนทำชีสบอล
อ้าวเริ่มต้นการทำหน่อยนะครับปั้นชีสบอลให้
อุปกรณ์ชีส แป้ง
ไข่
ไข่อันนี้อะไรคะ
แม่อันนี้อะไร
เกล็ดขนมปัง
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 อันนี้ไข่
อย่างแรกเลยนะครับเรา
เราต้องปั้นปั้น
ไม่อย่างแรกเราต้องล้างมือก่อนนะครับแต่เราล้างมาแล้ว
ล้างมือ ล้างมือเสร็จนะครับแล้วเราก็เอาชีสลง
ปั้น
ปั้นก่อนปั้น ปั้นให้นุ่มๆ
ให้กลม
เออให้กลมๆนุ่มๆนั่นแหละ
มาใส่แป้ง
แล้วก็เอามาใส่
แล้วก็ใส่ไข่
เอามาใส่ตรงจานไข่นะครับ
มาใส่แป้งนะครับ
ๆกะ
กล้วยหลบพูดตีนกล้วยอ่ะ
กล้วยกล้วยหลบกล้วยหลบ กล้วยหลบกล้วยหลบขาหลบเลย
ข้าช่วยหน่อยข้าช่วยหน่อย
เปาจิ้นมา
ช่วยหน่อย
ตัวมันอยู่ข้างหลังคุณ
นี่ไงเขาส่งมาแล้ว ธนาคารก็บอกว่า
อ้าวผีปั้น
เขาจะส่งเขาจะ
ไม่ต้อง
ส่งมาเฉพาะที่รางวัลที่หนึ่งถึงห้า
แล้วของแอนมันถูกรางวัลที่เท่าไหร่
ที่สาม
มา
โหตีนไหนไอ้ไอ้ก้าไอ้ก้ามึงไป
ไอ้ควายกำลังถ่ายอยู่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกำลังถ่ายอยู่
ไอ้กล้วยมึงมายุ่งอะไรด้วยเนี่ย
นะ ตีนมึงอะสกปรกทั้งคู่เลย
กล้วยอยู่เฉยๆกล้วยอยู่เฉย
มึง มึงอย่าไปยุ่งของเขามึงถอยออกมามึงถอยออกมาถอยออกมา
ข้าปั้นยังไงอะ
หืม
ปั้นยังไง
ก็ปั้นแบบเนี้ยปั้นแบบเนี้ย
หืม หืม
ข้า
ขอ
พี่ว่าเองปั้นเถอะ แล้วเดี๋ยวพี่ป่นป่นป่นเอง
ขอขอ
ข้าเองปั้นเถอะ
เฮ้ยมันเอาไอ้รีโมทรีแมทไปไว้ไหนวะเนี่ย
ก็ปั้นแบบเนี้ย เนี่ยก็ปั้นแบบเนี้ย
ฮะ
ๆอ่ะเร็วๆ
มันเกะ
แล้วโยนไปไว้ใต้เนี่ย
มันเกะกะ
เสร็จยังก็
มันเกะกะนะ
เดี๋ยวจะเกะกะเดี๋ยวเธอกูจะดู
เดี๋ยวก็ทำรูปนี้ให้เสร็จ
เปาบุญจิ้นแล้ว
ข้าปั้นให้หน่อย
โหตายเลย
อ๋อเปาบุญจิ้นยังไม่มาเดี๋ยวต้องมีคอสชก่อน
ข้า
ชัวร์เลย
ฟังตัวหน่อย
นี่ ให้เป็นวงกลมมาก ถ้าไม่เป็นก็บอก
คือถ้ากล้วยทำได้มา
โอ้ไอ้กล้วยมันอยากเก่งหน่อยแหละ
อย่าพูด
อืม
เดี๋ยวดูว่าจะมีคนกดไลค์หรอ คนนี้ทำไม่ได้ครับ
พอ
โอเคนะครับคือแค่นี้ก็ได้แล้ว
ไม่ได้ครับมันต้องแบบนุ่มๆแบบนี้เลยครับ
ต้องบีบไงพีต้องรู้จักบีบไง
มา
พี่พี่ทำตามก็อ่ะ
โอเคนะครับ
น่า
ห้าสี่ชิ้นเองเหรอ
แป้งแป้ง
ห้าชิ้น
แป้ง แป้ง
กล้วยไม่ต้องท
กล้วยยา
แป้ง
เฮ้ยมันมันจะมันจะมันจะลงได้ไหมเนี่ยกูถามหน่อย
ได้ครับ
ำเออลงไม่ได้หรอก เออแม่แม่ก็ถ่ายใหม่แล้วบอกขอโทษขอโทษเดี๋ยวค่อยตัดเอา
พอแล้วนะ
อย่าพึ่ง
อืมแล้วก็มาเป็นอย่างนี้
มืด ไป
พอเป็นแบบนี้แล้วก็จะ
ชีสบอล
กิน